วันนี้หมอแบมบูจะมาพูดถึงเครื่อง Thermage FLX ค่ะ Thermage FLX เป็นเครื่องมือปล่อยคลื่นวิทยุพลังงานสูงแบบขั้วเดียวหรือ Monopolar RF โดยจะส่งพลังงานลงไปในชั้นใต้ผิวและชั้นไขมันทำให้คอลลาเจนเกิดการคืนตัวและจัดเรียงตัวแบบเป็นระเบียบสวยงาม พร้อมเปลี่ยนโครงสร้างผิวให้อ่อนเยาว์ ลดเลือนริ้วรอย ยกกระชับใบหน้า แก้ปัญหาผิวที่หย่อนคล้อย คิ้วตก หนังตาตก และช่วยให้ผิวเรียบเนียน โดยผลการรักษาจะค่อยๆดีขึ้นที่ 3-6 เดือน และสามารถอยู่ได้นาน 1-2 ปีค่ะ Thermage ถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 2003 และมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องหลายรุ่นจนถึงรุ่นปัจจุบันคือ Thermage FLX โดยที่ Bambini Clinic ใช้ Thermage FLX ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ทำให้เจ็บน้อยกว่า Thermage รุ่นเก่าๆ เพราะที่หัวยิงจะมี cooling ช่วยปกป้องผิวจากด้านบนด้วยความเย็น และมีระบบสั่น โดย handpiece สามารถปล่อยระบบสั่นในระหว่างปล่อยพลังงาน จึงช่วยลดเจ็บได้อย่างมากค่ะ อีกทั้งหัวยิงยังมีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้ส่งพลังงานความร้อนได้ดีกว่าเดิม ลดระยะเวลาทำ และปล่อยพลังงานได้ลึกกว่าเดิมถึง 2 เท่า ทำให้ Thermage FLX ดีกว่าเครื่องรุ่นเก่าๆ และเจ็บน้อยลงค่ะ การเตรียมตัวก่อนทำ Thermage FLX ควรเว้นห่างหลังจากฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ประมาณ 2 สัปดาห์ และงดเว้นการใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวประมาณ 5-7 วันค่ะ การดูแลตัวเองหลังทำ Thermage ควรหลีกเลี่ยงเลเซอร์อื่นๆ ทรีทเมนต์หรือนวดหน้าประมาณ 2 สัปดาห์ สามารถแต่งหน้าและใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ สวยเป๊ะกว่าใครไว้ใจ Bambini Clinic